ในลำดับต่อมานะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับการออกแบบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกการออกแบบที่เราต้องการได้นะครับ และเราก็สามารถที่จะกำหนดขนาดนะครับของ ไซส์ของแบบของกราฟิกของเราได้นะครับ ซึ่งเรามาดู เครื่องมือที่อยู่ทางด้านซ้ายกันก่อนนะครับ เมนูแรกนะครับ แนะนำสำหรับคุณนะครับ ซึ่งในเมนูนี้นะครับก็จะแนะนำพวก template ต่างๆครับ พวกงานนำเสนอ ใบสมัครงาน โปสเตอร์ โลโก้ พวกอินโฟกราฟิกต่างๆครับ ซึ่งจะเป็น template ที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ลงมานิดนึงครับ เราจะเจอกับเมนูที่ชื่อว่างานออกแบบของคุณนะครับ ซึ่งจะเป็นงานออกแบบที่เราเคยทำการสร้างจากตัวเจ้า Canva มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกไว้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในนี้นะครับ ต่อมานะครับ เมนูที่ชื่อว่าที่แชร์กับคุณนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่สำหรับ เป็นไฟล์นะครับ เป็นแม่แบบที่เพื่อนร่วมงานของเรานะครับ ได้ทำการแชร์มาให้กับเรานะครับ เราสามารถที่จะทำการแก้ไข หรือทำการแค่ดูเฉยๆก็ได้ หรือทำการคอมเมนต์หรือทิ้งข้อความไว้ ลงมานิดนึงครับ เราจะเจอกับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ของคุณนะครับ โฟลเดอร์ของคุณนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว free user ที่เราใช้กันอยู่นะครับ มันจะจำกัดพื้นที่อยู่ที่5 กิกะไบต์นะครับ และเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ ไว้ได้แค่2โฟลเดอร์เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะสร้างได้มากกว่านี้ อาจจะต้องเสียตังค์สมัครไปใช้ตัว Pro นะครับ ลงมานิดนึงนะครับ เราจะเจอกับถังขยะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่างานชิ้นไหนนะครับ เราไม่ต้องการแล้วนะครับ และเราต้องการที่จะประหยัดพื้นที่ storage ภายในตัว Account ตัว Canva ของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะทำการลบ นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานของเจ้าตัว Canva นี้ได้ หลังจากนั้นนะครับ เรากลับไปที่เมนูแนะนำสำหรับคุณนะครับ เราจะเจอกับงานออกแบบนะครับ ที่มีหลายแบบหลายลักษณะนะครับ หลายรูปแบบต่างๆ ทั้งงานนำเสนอโซเชียลมีเดียรวมไปถึงงานวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า Canva เนี่ยมันมีความสามารถที่จะสามารถสร้างงานเจ้าตัวที่เป็นแอนิเมชันหรือ motion graphic ได้นะครับ เราสามารถทำเป็น intro นะครับ intro สั้นๆนะครับ ง่ายๆ หรือทำการออกแบบเจ้าโลโก้นะครับ ในการสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเอง หรือเป็นโลโก้ประจำตัว เราก็สามารถที่จะสร้างจากงานออกแบบนี้ได้นะครับ หรืออย่างที่ผมบอกครับ เราสามารถกำหนด ไซส์ของตัวชิ้นงานของเราได้นะครับ ไปที่คำสั่งนี้ครับ กำหนดขนาดเอง เห็นไหมครับ เราจะสามารถที่จะระบุนะครับ สัดส่วนนะครับต่างๆของเรานะครับ ให้กับงานของเราได้ นะครับ